หนึ่ง
หกพันบาทครับ
เปลี่ยนส่ง
บาทครับ
ยินดีต้อนรับเสี่ยอันสุวรรณนะครับมาถึงแล้วเปลี่ยนชุดเลยนะครับครับสวัสดีครับ
เปลี่ยนชุดเลยนะครับ
นักกีฬาพร้อมหนึ่ง สอง
เดี๋ยวสองเกมนะครับเดี๋ยวเกมที่สาม
โอ้มาถึงแล้ว
สารคาม เตะเลยโอ้โห
อือหือเรียบร้อยดีนะครับ
เตะมาเตะสองเกมเตะกันบักคักเตะกันเนี่ย
นะขอปรับเลนส์กล้องนิดนึงนะครับ
เตะต่อเนื่องเลยเลย
สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเป็นเกมแก้มือของกระติ๊บน้อยอีกนะครับ
นักกีฬาพร้อม สอง หนึ่ง
ครับ ตอนนี้เขาก็เสมอกระติ๊บครับ
<coughs> ติ๊บลูกนี้ คู่นี้ชิง
ครับต่อสองแต้มครับเกมนี้กระติ๊บขอลด
หกพันนะครับ สามนะครับเป็นเซตที่สามนะครับในเกม
แต้ม
หนึ่ง
แก้มือนี้นะครับ
สอง
หนึ่งต่อสองนะครับ
ขอแชร์ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจ
ต้นฟุกลากมาลูกนี้
มากมากเลยนะครับ
<coughs>
สารคาม
พี่ติ๊บจะแก้มือได้ไหมวันนี้ สนามนี้มีไฟนะครับยินดีต้อนรับนะนักกีฬาทุกท่านนะครับที่กำลังหาสนามซ้อมนะครับ
สองหนึ่ง
สองต่อหนึ่งนะครับ
ต่อหนึ่งครับ ฟุกปั่นมาติ๊บหนึ่งติ๊บ
พี่ติ๊บสอง
โอ้เป็นแต้มหรือเปล่าฟุกสารคาม
อือหือไม่น่าทำเลยลูกนี้
โอ้โห
อือพี่ติ๊บหลุดได้ยังไงนะครับ
โอ้เสียอันมาเอาเลยครับตอนนี้
นักกีฬาพร้อม สามหนึ่ง
ต้นฟุกว่าไง
ต้นฟุกสอง
สอง
อือหือพลาดได้ไงนะครับลูกนี้นะครับ
ต้นฟุกครับว้ายลูกนี้ครับ โอ้ยอายตัวเองนะครับ
งานหนักของพี่ติ๊บแล้วนะครับงานหนักนะครับงานหนักเลย เซตที่สามนะครับสามเกมนี้นะครับคู่นี้นะครับ
นักกีฬาพร้อม หนึ่งสาม
หนึ่งต่อสามนะครับ
สามครับ ฟุกหนึ่ง ฟุกสอง โอ้โห
ต้นฟุกนี่ก็ถือว่า สุดยอดนะครับ ครับสำหรับคนที่เข้ามานะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ
นักกีฬาพร้อม สาม หนึ่ง
สามต่อหนึ่งโอ้ต้นฟุก
สามต่อหนึ่งนะครับ
โอ้หลอกถึงจังหวะได้เข้าไปกับติ๊บน้อย
สอง โอ้โหเงียบมากเลยนะครับลูกหยอดนะครับ ความเก่านะครับอยู่กับพี่ติ๊บนะครับ
หนึ่งสาม
หนึ่งต่อสามนะครับ
หนึ่งต่อสาม หนึ่งครับต้นฟุกสองครับ ปาด
ยังอยู่นะครับติดเกี่ยวนะครับลูกนี้ เป็นแต้มไม่ยังติดเกี่ยวอีกนะครับ
เดี๋ยวโอ้โห แน่นจริงๆครับต้นฟุก
หนึบนะครับเจ้าต้นฟุกนะครับ
โอ้โห โอ้โห
นักกีฬาพร้อม สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
สามต่อหนึ่งครับ
เกมที่แล้วใครชนะครับเกมที่แล้วเป็น้ต้นฟุกนะครับชนะไปสองเกมนะครับนี่คือเกมที่สามนะครับ
โอ ยต้นฟุกครับ
หนึ่งสองนะครับเป็นของต้นฟุกไปแล้วนะครับนี่คือเกมแก้เกมที่สามนะครับ ชิง หกพัน นะครับ
หนึ่งสาม
หนึ่งต่อสามนะครับ <coughs> อือหือเตะท้ายคอร์ดนะครับ
เตะ
ปรบมือกันทั้งสนามนะครับเจ้าต้นฟุกนะครับ
โอ้ โห
โอ้โหสดจริงๆนะครับ
สดจริงๆนะเจ้าต้นฟุกครับ โอ้เจ้ากระติ๊บบอกว่ามาได้ไงครับลูกนี้ครับ อ๋อ
งานหนักของพี่ติ๊บนะครับ
ครับเมื่อกี้นะครับ
นักกีฬาพร้อม
จอแต้ม
เทพโยไปไหนแล้วนะครับ
สามหนึ่ง
ครับเจ้าติ๊บยังงงนะเมื่อกี้
<laughs> ลูกออกครับ
ลูกออก
บอกทีครับเลิกเตะครับ
หนึ่ง
จะบอกให้ครับ
สาม
ติ๊บยังไม่ยอมครับติ๊บบอกว่าติ๊บเป็นสายดัน
หนึ่งต่อสามครับ โอ้โหหลุดไหมยัง ลูกออกครับ
เดี๋ยวต้องมารับ
<laughs>
ครับผม
พี่ติ๊บบอกว่า
สวัสดีครับชีวิต
ถ้าเตะได้อีกก็ไม่รับแล้วนะครับ
ต้องเดินหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมสามสิบหกท่านนะครับ
ไลค์แชร์ด้วยนะครับ บอกติ๊บทีครับเลิกเตะครับ ก็ถ้าเกมนี้
สองสาม
คงจะได้เลิกครับทั้งสองคนใครจะเป็นฝ่ายแพ้ชนะ
สองต่อสามครับ
เปลี่ยนทรง
ต้องรอดูครับผมคงจะได้เลิก มันเหนื่อยทั้งทั้งคู่ครับมีเกมที่สามแล้วนะครับ
เกมที่สามครับ
สามสอง
สามต่อสองครับ
สองครับ
ต้นฟุก
แต้ม
พี่ติ๊บสอง อือหือ
กระติบน้อยครับปาดนรกจริงๆครับ
พี่ติ๊บสู้ดีนะครับกระติ๊บน้อยสู้ดีมากนะครับ เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดมินและนักกีฬาด้วยนะครับ
สองสาม
สองต่อสามครับ
ต้นฟุกหนึ่งต้นฟุกสองตันแบ็ก
โอ้โห ได้แต้มนะครับพี่ติ๊บ
กระติบได้แต้ม
กระติบได้แต้มนะครับ
เทพโยยังไม่มานะครับ <coughs>
สาม
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
สาม
ในต้นขอรับกระติบยาวๆครับครับให้กำลังใจกันไปครับเจ้ากระติบ เป็นแต้มหรือเปล่า
โอ้โหเหลี่ยมใช้ได้เลยลูกนี้
ให้
ได้แต้ม
หลบออกให้ เอฟ ซี ดูหน่อย เอฟ ซี กระติบกระติบเยอะ
เอาใส่กระเป๋าไว้
สี่สาม
สี่ต่อสามครับ
สี่ต่อสามนะครับ
คิดว่าไงตัดไปฟุกหนึ่ง ฟุก
ต้นฟุกลากมาลูกนี้ เตะออกนะครับเป็นแต้มของพี่ติ๊บนะครับ
ฟุกเตะไปไหนครับ
พี่ติ๊บทำได้ แค่ยิ้มนะครับลูกนี้
กระติบได้แต้ม
กระติบได้แต้มแล้วครับตอนนี้ครับ ดูกำลังดูความอ่อนล้าทั้งสองฝ่ายนะครับผม เจ้าติ๊บหรือเจ้ากับเจ้าต้นฟุก
เสียบอลไปทางไหนเสียบอล ไปรี่ยังอยู่บน
นักกีฬาพร้อม ห้า สาม
ห้าต่อสามครับ
ห้าต่อสามครับ
โอ้กระติบยอดดีครับตรงนี้ต้นฟุกหนึ่งต้นฟุกสอง โอ้โห
ต้นฟุกนี่ขยับก้าวเดียวขึ้นเตะเลยนะครับ
มารยาทงามครับ คุณราชครับ กับ เจ้าต้นฟุกครับ
นักกีฬาพร้อม สาม ห้า
สามต่อห้าครับ
ไหลมา
สอง
โอ้โหกระติบครับ ตรงนี้
ห้องก็คนจิเบิร์ดแห้งเลย
ผมบอกได้เลยครับคน ทั้งคู่นี่มีแต้มต่อนะครับอย่างเจ้าอาทิตย์ต่อสองหนึ่งอย่างเจ้าต้นฟุกนี่ ต้องเจอกับเจ้าโตยโสอีกที่จะ
ห้า สาม
ห้าต่อสามนะครับ
เดินทางมานะครับ ผมว่ากำลังทั้งสองคนนี่
ลูกนี้เจ้าต้นฟุกลูกนี้
โอ้โหต้องรอดูกันอีกครับ
เรียบร้อยดีนะครับ คู่นี้นะครับน่าจะได้เจอกันอีกนะครับในเร็วๆนี้นะครับ
ต้องยอมรับนักกีฬา
รับรองว่าพี่ติ๊บไม่ยอมแน่นอนนะครับ
เตะดีครับเตะมันครับท่านผู้ชมไม่กระพริบตาครับ
สาม ห้า
สามห้าครับต้นฟุกไหลมาขวาทิปหนึ่งทิปปานลงหรือเปล่า
สามต่อห้านะครับ หนึ่ งสอง
ฮับโอ้โห
เหลี่ยมดีนะครับลูกนี้นะครับ
ปาดเหลี่ยมดีครับลูกนี้ครับ
<laughs> ไม่เอา
ผู้จัดการบอกว่าปาดขึ้นแนวเดาแถวนะ
เปี้ยมเปี้ยมเอานี่ไปนะ
ห้า
แนวเสียไปใส่เบิร์ด
สาม
ห้าต่อสามนะครับ นำแล้วนะครับ ต้นฟุก สอง
โอ้โหต้นฟุกเตะเลยครับตรงนี้นะครับ
เปลี่ยนส่งวันนี้เปิดให้เตะถึงตีหนึ่งตีสองนะครับในสนามเปิดลองสปอตไลท์ใหม่นะครับ
สอดแจ้ง สอดแจ้ง
เตะสอดแกงได้ประสันนะ ลองสปอตไลท์ไหมนะครับ
โอ้ยวันนี้ถึงเช้าแน่นอนครับ
สาม ห้า
สามต่อห้านะครับ
ต่อห้า
หนึ่ง
สองกระติบลากเข้าไป
สอง
ตีหัวโอ้ติดเกี่ยวต้นฟุก
ตีใส่เท้านะครับตีเกี่ยวเตะ
ครับโอ้ยโอ้ยต้นฟุก
ยังอยู่
ต้นฟุกได้แต้ม
กำลังดีครับไปตั้งแต่หลังคอร์ดครับ ดูแล้วเป็นคนที่เด็ก
สวัสดีสามสิบแปดคนชมนะครับเข้ามาใหม่นะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ
นักกีฬาพร้อม สี่ ห้า
สี่ต่อห้านะครับ ติบหนึ่งกระติบสองลูกนี้ โอ้โหไม่ข้ามนะครับเสียแต้มฟรีเลยนะครับถ้าแบบนี้นะครับ
ต้นฟุกได้แต้ม
แล้วติบทำอะไรนะครับ
อาจารย์มาท่านเกมในเกมสอง
เมื่อกี้นะครับเทพโยได้เข้ามานะครับ
นักกีฬาพร้อม ห้า ห้า
บอกว่าเด็กคนนี้น่า อันตรายนะครับ โอ้โห
ต้นฟุกได้แต้ม
ไปยาก โอ้ครบเบิร์ดเลย
นักกีฬาพร้อม หก ห้า
หกต่อห้านะครับ ปิดติ๊บหนึ่งเฮ้ย โอ้โห
ต้นหนึ่งพอกระติ๊บนะครับ
พี่ติ๊บนะครับดูอาการนะครับน่าจะเริ่มหมดลงไปเรื่อยๆนะครับพี่ติ๊บนะครับ งานหนักแล้วนะครับ
บอกได้เลยว่าเกมต่อไปที่จะเปิดคู่ลงรายการไว้จะไหวหรือเปล่า
ห้าหก
คู่นะครับ
พี่ติ๊บมีรายการนี้นะครับ
โอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยโอ้โห
เปลี่ยนส่งเจ้าหน้าที่สนามครับขอน้ำเย็นให้นักกีฬาข้างละขวดนะครับ
โอ้ ต้องขอน้ำนะครับ ให้กับนักกีฬา
นักกีฬาพร้อมหก ห้า
หกต่อห้านะครับ
ตัดมาติ๊บว่าไงลากป่านรกหรือเปล่าติ๊บ เอาป่าแก้วไปต้นพุกว้าว
โอ้โห
เปลี่ยนส่ง
<laughs>
โอ้ โอ้ ลูกรับแมวเด้าครับต้นพุก
กองเชียร์นะครับมีเบียร์เย็นนะครับบริการนะครับเบียร์ป๋องเบียร์ขวดมีนะครับ
มันแน่นอนนะครับ
เย็นจะอยู่จะจะไปคู่แล้วครับ
นักกีฬาพร้อม ห้าหก
ห้าต่อหกนะครับ
ห้าต่อหกครับกระพริบตัดซ้ายฟุกหนึ่งฟุกสองเตะหรือเปล่าลูกนี้ผมว่าไม่เหลือแล้วครับ
ต้นฟุกสองลูกนี้ เตะหายนะครับ
ทุกลูกครับเอก
สวัสดีนะครับพี่เต้ยนะครับเต้ยละเอียดนะครับวันนี้ไม่เห็นมานะครับ
พี่เจงอาเซน พี่เจงอาเซนอะ
นักกีฬาพร้อม
รายการหน่อยเร็ว ต่อสองหนึ่ง
หก
กับฟ้า
เจ้าอาร์มไปไหนอาร์มไม่เห็นมานะครับหรือน่าจะมานะครับ
ห้า
โอ้
ติดเกี่ยวต้นฟุกลูกนี้ว่าไง
เตะหรือเปล่า โอ้
ลูกออกนะครับ
ลูกเตะแมวเด้าเลยนะครับ
งานหนักของพี่ติ๊บนะครับ
เหยียบได้ครับ
ก็ก็รออยู่ครับ
ห้ามล้ำเส้นสองนะครับ
อยากชมแอดมินครับ
ห้าหก
อยากชมแอดมินอย่างนั้นแอดมินเตะกับคนแก่ก็ได้นะครับสอง
<laughs> นะ สองหนึ่งเหรอครับได้ครับ
โอ้ยแมวครับสอง
โอ้
สองหนึ่งผมเอาครับผมชอบทำร้ายคนแก่นะครับ
ลูกออก
อืม ลูกออกนะครับ
แบบดี
โอ้แอดมินชอบทำร้ายคนแก่ครับสองหนึ่งเตะคนแก่
พร้อม
ไม่ไหวครับ
<laughs>
หก ห้า ลูกออก
ธรรมดาเขา
เข้าหัวเลยครับ
ตอนนี้อะไรมาวนหรือเปล่าเนี่ยวนเลย
ห้า
วนหาเหลี่ยมแล้วครับผม
หก
หาเหลี่ยมแล้วอยู่ไม่ได้ ดูดูนักกีฬาคู่นี้คงไปต่อไม่ได้
อืมลูกออกนะครับพี่ติ๊บเสิร์ฟออกนะครับ
ลูกออก
เหนื่อยแล้วดูแล้วเหนื่อยแล้ว
สองสอง
ภาพเสียงชัดเจนดีไหมนะครับ
คือผม
ไปต่อเจ้าแอด
รับให้
พี่พักละเอียดนะครับ
ว่า ช่วงนี้หมด
นักกีฬาพร้อม
พักละเอียดนะครับ
เอาเดี๋ยวนี้เลยคนแก่อัดตอนนี้เลย
หก ห้า
ไม่เกี่ยว
<laughs> ไม่ได้เลี้ยงแล้วครับเนี่ยเลี้ยงเลยครับ
หลุดมานะครับพี่ติ๊บลากเข้าไปทันไหม ติดเกี่ยวต้นฟุกยังอยู่นะครับพี่ติ๊บว่าไง
ไล่มาลูกสองเอา
เรียบร้อยนะครับ
นี่ไง ก็กินลูกนี้แหละครับกินลูกหมดนี่แหละครับ
ยังจะยื
จะยื้อกับคนแก่ได้นานขนาดไหนครับผม
การการ กวดกวดหินออกให้แน่นอนหินอยู่
ดูทั้งสอง
เห็นไหมเห็นเห็นไหมสภาพอย่างนี้
นั่น
คนแก่ไม่ได้
หินหิน
ว่าผม
ไม่ได้หมด
เออ
มาเมื่อยครับ
ง่ายๆนะ
ผมมาเมื่อยครับจะ
ว้ายก็จะมาตีตรงๆเลยพักอีกเอาจัน
ลมนึงกันสั้นเลย
สวัสดีท่านผู้ชม
มันสิบ่ขาลอยบ่
สี่สิบสองท่านนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับถ้ากล้องสูงกว่า
ผู้เฒ่าเซ็ตหนึ่งเตะชั่วโมงหนึ่งก็ได้ที่ผู้เฒ่า
นักกีฬาพร้อม
นี้จะแจ๋วเลยครับ
ห้า
เรียนเตะสอง
นะครับ
หก
สองคนมันกันได้แบ่งกันละ
ต้องขออภัยนะครับ
เออผู้เดียว
เป็นอาทิตย์หน้านะครับผมจะ
ได้แต้ม
ว่าขาว่า
เตรียมการให้ดีกว่านี้นะครับ
สบาย ผู้นี้แหละ
ต้องขออภัยนะครับวันนี้ได้เอาขาตั้งกล้อง
ผมไม่ไหวเลยครับ
ต่ำมานะครับ
ผมแจ้งตัวก่อนก่อนคนอื่นเลย
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเอานั่งร้านมานั่งเลยนะครับ
โยยสูงคนที่ใส่รองเท้าก่อนคือผมเลย
หก
แม่นเนาะ
หก
หกเท่ากันครับ
เข้ากันครับ
ต้นฟุกว่าไงลูกนี้เตะหายนะครับไม่มีสิทธิ์เกี่ยวนะครับ
แต่คนแก่เขาไม่เสิร์ฟแหลมให้นะครับ โยงหลังโยง
สู้ๆนะ
ตะตะ
หลัง
ติ๊บ
ตะกร้อสำรองมีไหมครับ
โยงหลังให้เตะอย่างเดียวเลยครับ คนแก่เขาไม่เสิร์ฟเหลี่ยมให้โยงหลังให้ลากไปไกลเลยครับ
ต้นฟุกสู้ น้องหนึ่งก็เตะตายเลย
อะไร
สวัสดีท่านผู้ชม สี่สิบสาม ท่านนะครับ
สี่พัน
หก หก
หกเท่ากันนะครับ
ท่านครับติ๊บโอ้ลูกนี้เป็นแต้มต้นฟุกหรือเปล่าต้นฟุกเสิร์ฟดีครับเมื่อกี้
หลุดนะครับลูกนี้นะครับ เป็นแต้มไหม
ต้นไปโอ้
ยังติดเกี่ยวพี่ติ๊บนะครับ
ติ๊บน้อย
ลูกสองลูกสาม
เอาไม่ปาด
เรียบร้อยนะครับ
ดีครับลูกนี้เอาแล้วครับไม่ปาดแล้วครับลูกนี้นะครับ
หัว ยอดนะครับหัวนะครับ อยู่ที่ไหนครับ
ต้องหยอดครับ
สนามอยู่ที
แรง่ไม่ลงนะครับ
กองทัพบก
โอ้ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เบาเอา
หกหก
หนองเบนนะครับบ้านหนองเบนนะครับตลาดสดหนองเบนนะครับอำเภอเกษตรพิสัยนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ไปเอาแล้วครับต้นฟุก ลากเข้ามา คุณเหนื่อยผมก็เหนื่อยเอ้าติดเกี่ยวอีกแล้ว
ยังติดเกี่ยวนะครับ พี่ติ๊บว่าไง
โอ
อือหือเรียบร้อยนะครับ
้ ติ๊บดักทางถูกครับมาแล้วครับ ไขมันส่วนเกินไม่มีครับตอนนี้นะครับ
โดด
สภาพร่างกายครับฟิตจริงๆ
นักกีฬาพร้อม
พี่ติ๊บนำห่างออกมาแล้วนะครับ
เจ็ด หก
เจ็ดต่อหกครับ
เจ็ดต่อหกครับ
ต้นฟุกหนึ่งต้นฟุกสอง ระเบิดลงโอ้โห
อือหือ
ไม่ต้องเกี่ยวครับลูกนี้นะครับถ้าปาด
เตะไม่ให้เกี่ยวเลยนะครับเจ้าต้นฟุกนะสวัสดีท่านผู้ชม
เกี่ยว
สี่สิบแปด ท่านนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ
บอกว่า
เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินแล้วก็นักกีฬาด้วยนะครับ
เบาลดลง ต้องเล่นของหนักครับ
นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมนะครับสวัสดีท่านผู้ชม
งอมไปเลยนะครับ
ห้าสิบท่านนะครับ
หก เจ็ด
หกต่อเจ็ดนะครับต้นฟุกทรง
มาเอาติ๊บจิ้มหนึ่งสองลากเข้าไป
พี่ติ๊บอ้าวหลุด เข้าไปลูกนี้ว่าไง
ตีหัว เอาละครับเป็นแต้มฟรีบอลต้นฟุกหรือเปล่า โอ้โหต้นฟุกครับ
อือหือเจ็ดเท่ากันแล้วนะครับ
มาแล้วครับแต้มเข้าแล้วครับ ถูก
ให้กำลังใจกันเข้ามาไม่ว่าจะกระติ๊บหรือต้นฟลุ๊คสารคามครับ
ตีเตะกัน ผูกตีเตะ
เจ็ด
สายจากกรุงเทพนะครับต้นกระติ๊บครับ
เจ็ด
เจ็ดเท่ากันครับ ติ๊บหนึ่งโอ้โหหลุดอีกแล้วนะครับ
ผมไม่ผมเลิกเตะแล้วครับ
เป็นแต้มไหมเจ้าต้นฟลุก
ต่อสิบแต้ม ค่าเจ้าแล้วครับ
ต้นฟลุกได้แต้ม
รู้แล้วครับ
พี่ติ๊บหลุดนะครับสองลูกแล้วนะครับ
เอาไปมาหลอกกินเด็ก
เป็นแต้มของเจ้าต้นฟลุกไปสองแต้มเลยนะครับ
เด็ดขาดนะครับ
แอดมินเกมคู่โชคคู่ต่อไปแอดมินเกมต่อสิบเอ็ดแต้ม
คนอายุเยอะบอกว่าไม่ไหวไม่ไหวที่ไหนได้แน่นปัก
เกมข้ามซ้าย
นักกีฬาพร้อม แปดเจ็ด
แปดต่อเจ็ดนะครับ
แปดต่อเจ็ดครับโอ้ต้นฟลุ๊คขึ้นนำแล้วครับ
คันมีจั่งซี้เราก็ได้มาพ้อกันเด้เนาะเกมเนาะ
แม่นครับ
ครับผม
คันบ่มีจั่งซี้ก็ห่างกันออกไปอยู่เดะ
แม่นครับ ติ๊บบอกว่ากระทืบเลยไม่ปานแล้วมา ใครจะอยู่ใครจะไปต้องรอดูครับเกมยาวๆครับ
แนวโน้มเกมสิเราใส่วันพุธเลย
นักกีฬาพร้อม
สายันเสิร์ชชัยเดชนะครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะ
เจ็ด แปด
โอ้ ต้นฟูลากมา
กลับมาได้ไหมแก้ไข
ซ้ายข้ามมากระติ๊บฟรีบอลหรือเปล่าลากไปป่านนรกไหม
พี่ติ๊บฟรีบอล ลูกนี้ ลูกแต้มนะครับ
เปลี่ยนทรง
เอาแล้วครับ
พลาดนะครับพี่ติ๊บนะครับ แอดชาร์ปบอส สีซ่อมให้ผมบอล เลี่ยม
เอาละครับ
แอดชาร์ปนะครับต้องปรึกษาเล่าเบิ่งนะครับเมื่อเราสิซ้อมให้เหลี่ยมใดนะครับ เก้สูงยางนะครับ
นักกีฬาพร้อม แปดเจ็ด
นี้
แปดต่อเจ็ดนะครับ
เจ้าโจยโสมวยน้อยเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ติ๊บสองลูก
เอ้า
เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนส่งนะครับ
โจยโสเป็นตะกร้อเดียวแล้วก็ตอนนี้อยู่เชิงครับตอนนี้
ภาพเสียงชัดเจนดีไหมนะครับ
ในในเลย เล็กหน่อยเลย
ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ
เล็กหน่อยเลยก็เล็กหน่อยอันนั้นโปรโมทชิงเหรียญ
เจ็ด แปด
เจ็ดต่อแปดครับ
เออ โจยโสดูฟอร์มครับจะเดี่ยวใครตอนนี้นะครับต้องเล็งดูแล้ว
ลูกออก
ครูโจครูโชคสองหนึ่ง
แปด
สองมันไม่ใช่
เจ็ด
แปดต่อเจ็ดนะครับ
กินมันไม่ใช่ชนะง่ายๆดูครับครูโชคครับ
ยังอยู่ พี่ติ๊บแก้ไข
กาทิพย์โอ
ลูกออก
ลูกอ้อกนะครับ
ยเตะไปไหนครับเจ้ากาทิพย์หรือเปล่าครับ
พี่ติ๊บหมดไหม
ขาอ่อนล้าไป นะครับแพ้เกมนี้นะครับ
ให้เพิ่น ไม่หน่อยไม่น้อง
นักกีฬาพร้อม
เลยครับ
เก้าเจ็ด
เก้าต่อเจ็ดแล้วครับกระติบ
เก้าต่อเจ็ดนะครับ
ถ้าแพ้เกมนี้ไม่ต่อแล้วครับกระติบ ไม่ต่อแต้ม
พี่ติ๊บใจเย็นนะครับ
เจ็ดเก้า
เจ็ดต่อเก้านะครับ
โอ้ฟุกยังเร็วครับเสิร์ฟดีแล้วครับเมื่อกี้ โอ้โห กำลังดีจริงๆครับ เตะทุกเม็ดครับเจ้าต้นฟลุ๊คครับ
เก้าเจ็ด
เก้าต่อเจ็ดนะครับ
ลูกออก เจ็ด
สมศักดิ์
เก้า
เจ็ดต่อเก้าครับ
พัชนาพรนะครับ
ตัดมาฟุกหนึ่ง ฟุกสอง โอ้โห ติด
พี่เดียวพี่เดียวคู่ต่อไปเป็นใครกับใครครับ
คู่ต่อไปเอาคู่เปิดสนามนะครับเจมส์
เอาเอาเป็นพี่พี่
อ๋อเพิ่ม
ติ๊บรีบกลับไหม
นักกีฬาพร้อม เก้าเจ็ด
เก้าต่อเจ็ดนะครับ
เก้าเจ็ดกระติบหนึ่งกระติบสอง
สิบสองลูกนี้ว่าไง
ผมไม่ยอมเอา
ลูกออกครับ
โอ้ยกระติบ
พี่ติ๊บน่าจะหมดนะครับดูแล้วนะครับ
ภาพร่างกายแล้วคงน่าจะเหนื่อยนะครับดูการเล่นมาสามเกมยาวๆ
สิบ เจ็ด
สิบต่อเจ็ดนะครับ
ตัดซ้ายมาติ๊บหนึ่ง ติ๊บสอง มา ติ๊บยังไม่ยอม
เจ็ดต่อสิบ
โอ้โหต้นฟุกครับ
เล็กหน่อยไปเต็มเลย
ตัว
เล่นเล่น เล่น
เอาสิอ่าน
เล่น
สิบต่อเจ็ด
ประสบมาก
สิบต่อเจ็ดนะครับ
มากอายุหลายมาก ประสบการณ์ตรงนี้แกเดียวดี
เล่น
ไม่ดูเลยนะครับ ก็พอแกกันบอกว่าบวกเดียว คุณ ไอเจ๊สวยดู
ไอ้ซื้อลูกอมมาเนี่ยเป็น ย่อยร้าน
นักกีฬาพร้อม
ร้านของเขา
เจ็ดต่อสิบ
ครับ นายต้นครับ
สักห้าบาท
ผมน่าผมว่าน่าจะกระติบน่าจะหมดหมดนะครับ น่าจะหมดครับดู เพราะว่า
อมฮอนนะ
คือเซตที่สามกระติบก็ต่อให้สองแต้มครับการนี้ที่รางวัลหกพัน
สิบ ต่อเจ็ด
สิบต่อเจ็ดนะครับ
สิบต่อเจ็ดครับนิดหนึ่งแต่ก็ยังบอกไม่ถูกนะครับเกม เกมแบบนี้บอกไม่ถูกครับนี่แหละครับเขาเอิ้นว่าเขาเอิ้นว่าผานแตงบ้านเฮา นี่แหละผานแตงนะครับ ผานแตงนะครับอาจจะบ่แห้งนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ห้างดีไหมครับเขาเอิ้นว่าผานแตงครับ
เจ็ด ต่อสิบ
เจ็ดต่อสิบครับสิบตัดไปวางไหนต้นฟุกลากเข้ามาทางนรกเลยแบบนี้
เจ็ดต่อสิบนะครับ พี่ติ๊บอย่าเพิ่งถอดนะครับอือหือ
ปาด ธรรมชาตินี่กระติบลูกแบบนี้เกี่ยวได้ง่ายๆนะครับ ดูสมรรถภาพของร่างกายแล้วน่า มีการเหนื่อยล้าครับ
สิบต่อเจ็ด
หนึ่งครับกระติ๊บสอง
สองลูกนี้
ก็ยังใจสู้ทุกเม็ดเหมือนเดิมืมาไม่ยอมแล้วครับ
กระท บนะครับ สวัสดีครูภูมินะครับนายใหญ่ไก่ชนนะครับ
จะยอมได้ยังไงนะครับเงินรางวัลต้องหกพันนะครับ
เข้ามาใหม่นะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับอย่าลืมกดถูกใจเพจกดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับ
นักกีฬาพร้อม เจ็ดต่อสิบ
เจ็ดต่อสิบนะครับ
ต่อสิครับ กดบุ้งต้นฟุกสอง โอ้โห เบาๆครับต้นฟุกครับ
เทียบโยละอันตรายเด็กหน่อยคนนี้
สิบ ต่อเจ็ด
โอ้ยตัดตรงนี้โอ้โห
สอง
แต่ก็ทิปเร็วปากกระโหลกเอาติดเกี่ยว
สามยังติดเกี่ยวนะครับอือหือ
แต้มหรือเปล่า ครับโอ้โห
โอ้โห สุดยอดสุดยอดนะครับเจ้าต้นฟุกนะครับ
ต้นฟุกได้แต้ม
วันนี้พี่ติ๊บนะครับ
ต้นฟุกเนี่ยจะเป็นต่อไปในถ้าชนะกระติบนี่จะเป็นเวทที่อันตรายมากเลยนะ
เตะไปนะครับเจ้า ต้นฟุกนะครับเกี่ยวได้ก็เกือบเป็นสิบลูกเลยนะครับ
จะเป็นเวทที่ ตะกร้อเหนียวมากเลย
นักกีฬาพร้อม
ในสามเซตก็
สุดยอดแล้วนะ
สิบเอ็ด
โอ้โหเยอะนะครับ
ต่อเจ็ด
แต่ถ้าเราถ้าต้นฟุกผ่านได้นี่คือว่าตะกร้อที่
สี่ต่อเจ็ดนะครับ
ขึ้น ไปรุ่นเนาะ สดเนี่ยไปรุ่น
ถ้าเจ้าต้นฟุกนะครับผ่านพี่ติ๊บได้นะครับก็น่าจะขึ้นเวทไปอีกนะครับ
สดจริง อีกอย่างหนึ่งก็ อาจจะผิดอากาศก็ได้ ไก่ชนก็ผิดอากาศเนี่ยมาต่างถิ่นต่างอากาศบางทีมาปรับสภาพร่างกายไม่ได้นะครับ ต้อง
เจ็ดต่อสิบเอ็ด
เจ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับ
สิบเอ็ดครับ
นกออกนะครับ
ลูกออก
เจ็ดต่อเจ็ดครับตอนนี้ พลิกไปพลิกมาครับ
สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามานะครับ
วอร์มวอร์มวอร์มครับวอร์มวอร์มวอร์ม
หมอครับให้เตะก่อนนะเพิ่นเพิ่นฮะเพิ่นได้ไปทางเงิน
นักกีฬาพร้อม
ผมจะเดียวเสียอยู่แต่ว่าเสียเสียต้องกัน
สิบเอ็ดต่อเจ็ด
ย่ามเสียนี่ต้องครบรอบ
สิบเอ็ดต่อเจ็ดนะครับ <coughs>
แต่ว่าผมไม่เห็นเสียตีครบรอบเสียอย่างไรแล้วตีครบรอบ
เอาไหม
โม้บ่ไหวครับ คือตลอดเลยผมอ่ะ คือแต่ผู้เฒ่ารอกินอยู่เนี่ย
อย่าบอกว่าผมเด้อเหลี่ยมนี่
ได้เดียว
ผมบ่ได้ยินผมบ่ได้ยิน
เจ็ดต่อสิบเอ็ด
คู่นี้เสียอ่านบอกว่า
อือหือตัดหน้าขวาลูกนี้เรียบร้อยนะครับ
เจอใครก็ได้ครับ
ลาเก็บตะกร้อคนไหนลูก
เดี่ยวกับใครก็ได้ครับดูสภาพร่างกายคู่เลยครับคู่ครับ
โจยโสจะเดี่ยวกับต้นฟุกวันนี้ใช่ไหมครับใช่ครับผมโจยโสนะครับกำลังเดินทางมานะครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
อ๋อถึงแล้วนะครับเจ้าโจยโสนะครับนั่งอยู่ข้างหลังนะครับ นั่งอยู่ข้างหลังตรงเจ้าต้นฟุกนะครับ
นักกีฬาพร้อม สิบเอ็ดต่อเจ็ด
หมวกเหลืองๆนะครับ
ไม่สู้กับทิมเหนื่อย
ต้นฟุกได้แต้ม
พี่ติ๊บเบิร์ด
ทิมเหนื่อยแล้ว
นักกีฬาลูกเดียวเกม สิบสองต่อเจ็ด
ต้นฟุกต่อสามแต้ม อันนี้กับติ๊บต่อสามแต้ม แต่ว่าตาทุกไทยตา แต้ม
แมน
ดูร่างกายร่างกายร่างกาย
สภาพร่างกายแล้วบ่ดี
แมนครับ เราเราก็อายุมาก
เจ็ดต่อสิบสอง
เจ็ดต่อสิบสองนะครับ
ไม่ต้นฟุก จบปริญญาแล้ว
เดี๋ยวให้โปรโมเตอร์
น่าจะประมาณ
เดี๋ยวต้องไปถามโปรโมเตอร์นะครับ ผู้จัดนะครับ แกจะจัด
กำลังสด กำลังห้าว
ก็อีกสักพักหนึ่งนะครับ
สิบสองต่อเจ็ด
สิบสองต่อเจ็ดนะครับ ติดติ๊บหนึ่ง ติ๊บสองลูกนี้ เยังติดเกี่ยวอีกนะครับ
โอ้โหเกมครับ
ผลการแข่งขันต้น
เกมแล้วนะครับ
จากสารคามชนะ
นะครับเพราะว่าเหนื่อยเหลือเกินครับ
สิบสามต่อเจ็ด
ต้นฟลุกชนะไปนะครับ สิบสามต่อเจ็ดนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับท่านผู้ชมนะครับ
โจยโส
นะครับ เดี๋ยวคู่ต่อไปนะครับ ผมจะตัด
ยินดีต้อนรับนะครับโจยโส
การถ่ายทอดสดไปเป็นคู่ๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับ
รอบดึกก็ได้ น้องเข้ามาแล้ว
ต้นฟลุกน่าจะพักก่อนนะครับ เพราะว่าต้นฟลุกสามเซต
ต่อไปเป็นตะกร้อผู้เปิดสนามนะครับ
ผู้เปิดสนามนะครับไม่รู้จะเป็นใครนะครับ ขอตัดรายการก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ